โอ้โห ไปไงอือหือยากยากจริงอันนี้ยาก เอ้ย ตรงนี้โดดมาปุ๊บเอียงข้างติดติดถึงไหมทุกคนไฮเซลมี dropper แล้ว มาเล่นกันดีกว่า เออ เนี่ยประมาณเนี้ย ไป ไปถึงไหม ถึงว่ะ น้องวาร์ปเข้าประตู โอ้ยอะไรมันเอ้า โอ้ย อันนี้แล้วก็ เห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหมเราต้องลงน้ำ อ่าแล้วก็วิ่งไป แข่งกับเวลาด้วยทุกคนตอนนี้ โอ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ เราจะลงลงยังไงเนี่ย เฮ้ยลงได้เฮ้ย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  ได้แล้วไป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  เอ้า ตรงนี้ทางเอาทางไหนเนี่ย อ๋อไม่ตายเราต้อง เราต้องโดดไปทางไหนวะ อ่ะสุ่มทาง โดดไปทางไหนวะ โอ้ยน้ำตรงกลางเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมเฮ้ยนิดเดียวไม่ถึงว่ะ ลองดูตรงนี้แล้วก็ โอ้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 ไม่ได้ โอ้อายโดดยังไงเนี่ย โอ้โหครึ่งหัวใจ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ ตรงนี้อ่ะโดดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ ใกล้ๆไอ้ถึงไหมเออถึงแล้วประตูอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ เอ้ย เอา โอ้ย โห โหนี่ยากอันนี้ยาก โอ้โห โอ้โห ไปไงอือหือยากยากจริงอันนี้ยาก โหยากว่ะ โอ้ยโอ้โหน้ำอยู่ตรงเห็นน้ำแล้ว เวฟไม่ได้ ว้า ลงไปลงไปโอ้ยไม่ได้ติดแล้ว โดดไปเอ้ยติด สคริปต์ได้ไหมวะ <laughs> ไม่ได้อ่ะ ติด ยากเกิน โอ้โหโอ้โห ผมเอียงตัวยากว่ะ โอ้โห อืมซูดละซูดละ ตึงแล้วนะตึงแล้วนะ นี่แล้วก็ นี้ซ้ายขวาเฮ้ยอืม โอ้โหไม่ได้อีกกี่นาทีเนี่ยอีกโอ้โห ไม่ถึงนาทีแล้วทุกคนต้องไปถึงโอ้โหไม่ได้ เอ้ย ไม่ถึง โว้ว โว้ว ถึงไหมวะเอ้ยไม่ถึง โอ้ย ไม่ถึง เออเฮ้ยเอ้ยเนี่ยเกือบได้อีกสิบวิไม่ทันแล้วทุกคนไม่นะ ไม่ได้ไม่ทัน โอ้โห โอ้โหตรงนี้ เห็นด้านล่างไหมโดดลงด้านล่าง ในน้ำ โอ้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  โหด่านนี้ โอเคอยู่ โดดลงไปนี่ปุ๊บ รีบวิ่ง เข้าประตู โอ้ต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้แล้วกันแล้วก็โอ้มีน้ำอยู่ถึงไหมวะ ถึง เออ นี่โอ้โห โอ้โหยากมากตรงนี้ตรงไหนเนี่ย น้ำโอ้โหน้ำอยู่ตรงนี้ถึงไหมวะ เฮ้ยถึงถึงโอเค ไปเข้าประตู ด่านสุดท้าย น้ำโอ้โห น้ำชิดเลยอ่ะจะไปไงเนี่ย น้ำอยู่ตรงขอบเลยอ่ะได้ไหมวะ ได้โอ้ยนิดเดียว ปุ๊บไปอืมอืมไม่ได้อ่ะ ไม่นะ เอาไป เพิ่งถึงโอ้โห นี่เข้าไปไงวะเนี่ย ปุ๊บ อือหือ อือหือมาไกลมาก เขาลงตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่ยากนี่ยากจริง โอ้โห ได้ไหมโอ้ยนิดเดียว ลงไปบดจับรับบับรับบับบับโอ้โหไม่ได้แล้ว อีกห้าวิไม่ทันโอ้โห ไม่อย่าจัดรับปักกูไม่ได้ โอ้โหไม่ได้แล้ว ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไป หลุดน้ำเข้าประตู อันที่สอง โอ้ย โอ้โหตัวเล็ก เวลา อันนี้มาตรงนี้โอเคไป ตรงนี้เออด่านด่านนี้ด่านต้นไม้ อ๋อ จะไปไงเนี่ยไอ้ด่านติดด่านนี้แหละ ชิบหายแล้วโอ้ยนิดเดียว ตรงนี้โดดมาปุ๊บเอียงข้างติดติดถึงไหมโอ้ยนิดเดียว โอ้ไปทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้ปุ๊บโดดลงมา ปุ๊บขอบขอบถึงไหมเอ้ยนิดเดียว โอ้ตรงนี้อ่ะขอบขอบตรงนี้กันแล้วก็โดดไปถึงไหมเออถึงแล้วไป ต่อไปโอ้ย อันนี้ไปลงทางนี้อ่ะผมสุ่มทางลง เอาน้ำอยู่นี่ โอเค ด่านสุดท้าย โห โอ้ด่านนี้ น่าจะยากแน่เลย อ่ะตรงหน้าแล้วก็สุ่มต้องสุ่มโดดนะฮะ โอ้โหน้ำอือหือน้ำ เออ โอ้ยติด ไปโดดนี้แล้วก็ มันไม่โอ้ โอ้ ไปทางนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เอ้ยไม่ได้ อ่าลงใหม่ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้อือโอ้โห ตรงนี้แหละจะได้ไหมวะเนี่ย ติดด่านสุดท้ายแต่ทุกรอบเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้ ว้าวไม่ได้ทำไมไม่ได้วะเนี่ย โอ้โห โอ้ยติดอีกแล้วอ่ะ ไม่นะ จะผ่านไหมวะเนี่ย โอ้ต้องโดนโอ้ ว้าย ว้าย ว้ายจะถึงไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ยไม่ได้อ่ะเฮ้ย มีหวังมีหวังมีหวังอ่านลงไป เอียงเอียงเอียงข้างเออนั่นแหละนั่นแหละตรงไปสวยงามเอ้ยถึงไหมถึงไหมเอ้ย อืมเย็นแล้วนะขอเย็นแล้วนะขอเย็นแล้วนะแต่โอเครู้จังหวะแล้วเราต้องเอียงไปข้างๆเอ้ยอืม ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็นี่แล้วก็เอียงข้างแล้วก็ลงมาปุ๊บตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอ้าโอ้ยนี่ นี่ปุ๊บแล้วก็เอียงข้างแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ถึงไหมเออถึงแล้ว เย้ผ่านทั้งทีโว้ย แมปคอมพาส มาชนะมาผ่านครั้งนี้แหละสองครั้งที่แล้วก็ไม่ผ่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย